สวัสดีค่ะ meihong88tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ส่องความคิดความรู้สึกเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยนะคะ ช่องนี้นะคะค่ะเรามาดูกันนะคะว่าส่องความคิดความรู้สึกเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ Seven of Swords นะคะ เหมือนเขาและคุณได้หันหลังกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังคงแอบมองคุณอยู่ดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ มีความเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ Death ความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ ได้จบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ แต่มีความเศร้าเสียใจกันเกิดขึ้นนะคะ ในอดีตนะคะ Five of Swords นะคะ เหมือนคุณและเขามีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วเขาก็เนี่ยค่ะมานั่งเสียใจนะคะ เขาก็มานั่งเสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมาว่าเขาได้ทำอะไรลงไปนะคะ เขารู้สึกผิดนะคะ ในสิ่งที่เขาได้ทำลงไปนะคะ The Wheel นะคะ เขาอยากจะให้โชคชะตานะคะ นำพาคุณและเขาได้มาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Two of Cups นะคะ เพราะว่าเขายังรักคุณนะคะ เขาอยากจะได้โอกาสดีๆ จากคุณอีกสักครั้งนะคะ เพราะว่าเขายังมีความรู้สึกรักความรู้สึกผูกพันกับคุณอยู่นะคะ The Empress นะคะ ในสายตาของเขานะคะ คุณคือคนที่ดีพร้อมสำหรับเขานะคะ คุณมีความสมบูรณ์ในตัวของคุณเองนะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ในหัวใจของเขานะคะ ที่เขาไม่เคยลืมนะคะ Three of Pentacles นะคะ เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ ในบางคนบางท่านนะคะ อาจจะเป็นผู้ร่วมงานกันมาก่อนนะคะ Eight of Pentacles นะคะ เขาแอบส่องคุณอยู่ดูคุณอยู่นะคะ ด้วยความชื่นชมชื่นชอบนะคะ และมีความสุขทุกครั้งที่เขาได้เห็นคุณนะคะ The High Priestess นะคะ เหมือนคุณและเขา อาจจะมีสื่อที่สัมผัสถึงกันได้นะคะ รู้สึกถึงกันนะคะ อาจจะมีการฝันถึงกันได้นะคะ เหมือนบางคน มีความรู้สึกเหงานะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็ได้รับรู้ได้ถึงความรู้สึกนะคะ ตรงนั้นนะคะ มีจิตสื่อถึงจิตได้นะคะ หรือโทรจิตนะคะ ถ้าหากได้ลองศึกษาดูแล้วนะคะ ถ้าเป็น twin flame นะคะ สามารถสื่อกันได้นะคะ Ten of Pentacles นะคะ เขาอยากจะมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็เพื่อสร้างรากฐานให้กับตัวเอง และเมื่อเขามีความมั่นคงแล้วนะคะ เขาก็อยากจะมาหาคุณนะคะ วันวานนะคะ เขายังคงคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่มีคุณและเขาอยู่ร่วมกันนะ เป็นความทรงจำที่เขาไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ แรงดึงดูด เขารู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดกับเขานะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ไม่ใช่แค่เขานะคะ ที่เขาอยากจะเข้าหาคุณนะคะ แต่ว่าก็มีผู้คนมากมายเลยนะคะ ที่อยากจะเข้าหาคุณด้วยเหมือนกันนะคะ ทำตามแผนการนะคะ เหมือนตอนนี้ เขาอยากจะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอาจจะคิดวางแผนอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงในความสัมพันธ์นะคะ เก็บหอมรอมริบนะคะ เหมือนตอนนี้เขาเก็บเงินอยู่นะคะ เหมือนเพื่อให้ตัวเขาค่ะเป็น Ten of Pentacles นะคะ เพื่อให้เขามีความมั่นคงทางด้าน การเงินของเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่รักอิสระอยู่นะคะ ในตอนนี้ หรือว่าเขาอาจจะมองคุณก็ได้นะคะ ว่าคุณเป็นคนที่รักอิสระนะคะ พลังงานคุณและพลังงานเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ มีน้ำใจนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนมีน้ำใจนะคะ เปิดใจ เขาอยากจะให้คุณเปิดใจกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เขาห่วงใยคุณนะคะ เขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีนี้ให้กับคุณนะคะ ประสบการณ์ที่ดีนะคะ เขารู้สึกว่าการที่เขาได้รู้จักคุณนะคะ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเขานะคะ กดทุกใบเลยนะคะ สมหวังนะคะ เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้สุขสมหวังนะคะ หรือไพ่อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีโอกาสได้สมหวังกันนะคะ มาดูสำหรับนี้นะคะ You deserve love นะคะ ให้บอกว่าคุณนะคะ คุณน่ารักนะคะ สมควรที่จะได้รับความรักดีๆนะคะ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ เคมีที่นะคะ คุณและเขามีเคมีที่ตรงกันนะคะ มีแรงดึงดูดที่ตรงกันนะคะ Past Life Relationship นะคะ คุณและเขานะคะ อาจจะเป็นคนในอดีตชาตินะคะ ที่มีความผูกพันกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมานะคะ หากคุณเชื่อเรื่องภพชาตินะคะ จะมีความผูกพันกันนะคะ True Love นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นรักแท้ๆนะคะ จะได้มีการสร้างความรักความโรแมนติกกันเกิดขึ้นนะคะ Love นะคะ จะต้องมีแบบทดสอบหรือบททดสอบนะคะ กว่าจะได้เป็นรักแท้ๆนะคะ ต้องผ่านพ้นอุปสรรคมากมายนะคะ Getting to each other นะคะ ขอให้คุณได้เปิดใจและเรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่นะคะ เพื่อเข้าถึงซึ่งกันและกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ Separation นะคะ เหมือนช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงแยกจากระหว่างคุณกับเขานะคะ Separation นะคะ แต่เหมือนว่าเขาก็รู้หัวใจตัวเองแล้วนะคะ ชายคนนี้จับที่หัวใจนะคะ เหมือนเขาก็รู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่สำคัญสำหรับหัวใจของเขานะคะ แต่ก็ ต้องขึ้นอยู่กับว่า เขา จะมีความกล้ามากพอ ในช่วงไหนนะคะ เพราะว่าแต่ละคน ต้องลดอัตราของตัวตนของตัวเองอะค่ะ ถึงว่าบางคน ยังไม่สามารถตื่นรู้ได้เร็วนะคะ เหมือนว่าหรือว่าตื่นรู้แต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ Twin Flame นะคะ จะบอกว่าถ้า Twin Flame นะคะ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอะค่ะ อาจจะเป็นฝ่ายหญิงก็ได้นะคะ ที่มีการตื่นรู้ก่อนนะคะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังไม่เข้าถึงนะคะ อาจจะต้องให้เวลาเขาคนนั้นนะคะ ในการที่จะตื่นรู้นะคะ เมื่อเขาได้ตื่นรู้แล้วนะคะ ก็จะมีการ reunion กันนะคะ ขั้นตอนของ Twin Flame นะคะ ความสัมพันธ์ Twin Flame นะคะ อาจจะลึกลับซับซ้อนนะคะ แล้วก็จะยากลำบากกว่า soulmate มากเลยนะคะ แต่ ถึงยังไงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคู่ Twin Flame หลาย ๆ คู่นะคะ ไพ่บอกว่านะคะให้ let go นะคะ ให้คุณปล่อยวางเรื่องราวเหล่านี้ลงเลยนะคะ แล้วก็ในอนาคตนะคะ จะมี abundance นะคะ จะมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะ Ask for help for other นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะต้องให้ผู้อื่นมีส่วนช่วยนะคะ Communicate clearly นะคะ จะมีการมา พูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ ขอให้คุณรอนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะขอให้ทุกคนมีความรักที่สุขสมหวังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ